ฮัลโหล ฮัลโหล test test ทุกคน วันนี้เรามีเรื่องจะมาประกาศ ช่อง Kirine บน YouTube 1,000 sub แล้ว <laughs> ขอบคุณนะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตาม ในวันนี้เราก็เดินทางมาถึง 1,000 sub เป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> ดีใจมากๆเลย ก็แบบว่าเป็นก้าวเล็ก ก้าวเล็กๆ ก้าวแรกที่เราเดินทางมาถึง ต่อไปเราก็ก้าวใหญ่ๆหน่อย สักล้านหนึ่ง <laughs> ทุกคนบอกเวอร์ 2,000 sub ไป รอ เราจะไปรอติดตามกันว่าเราจะถึง 2,000 sub เมื่อไหร่ มานับถอยหลังกันนะทุกคน ขอบคุณนะ ขอบคุณทุกคนที่มาติดตาม ขอบคุณจริงๆ ありがとうございます <laughs> じゃあね。